สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ มีของใหม่อีกหนึ่งใบมาแนะนำคุณนะคะ ใบนี้สะพายไหล่ได้สะพาย cross ได้ ตัวกระเป๋าวัสดุเป็นหนังที่ฟอกแล้วเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา ขนาดกระเป๋าอยู่ที่ แปด นิ้วครึ่ง ใส่ของได้เยอะนะคะ โทรศัพท์ใส่ได้ กระเป๋าสตางค์ไซส์ medium สามารถใส่ได้ สายถ้าคุณไม่ชอบก็ถอดออกได้ ใช้งานได้หลากหลายค่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ใบนี้ Lemon Crossbody สีสันสดใส กระเป๋ามีขนาดเท่าไหร่ประมาณ แปด นิ้วค่ะ มีสายสะพายยาวสามารถถอดได้ปรับได้ ใช้งานใส่อะไรได้บ้าง ส่วนของกระเป๋าสตางค์เอดมินแนะนำเป็นไซส์ หก นิ้วครึ่ง หรือพวก Snap Wallet คุณจะหยิบจับใช้งานได้สะดวกนะคะ จะได้มีพื้นที่ใส่กุญแจรถกุญแจบ้านด้วย ใบนี้สามารถสะพายไหล่ได้สะพาย cross ได้ คล้องแขนก็ได้ รุ่นนี้หนังคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เนื่องจากว่าเป็นตัวหนังที่ฟอกแล้ว ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา อีกหนึ่งใบสีม่วง ใบนี้ใส่อะไรได้บ้าง ยังเหมือนเดิมนะคะ ตัวกระเป๋าสตางค์สามารถใส่ได้ ขนาดของกระเป๋าจากซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่ง ฟังก์ชันการใช้งานสะพายไหล่สะพาย cross แล้วก็คล้องแขน อีกหนึ่งใบค่ะ ใบนี้สีเขียวเป็นน้องแอปเปิลนะคะ คุณเลือกได้เลย อีกรุ่นหนึ่งเป็นเชอรี่ การใช้งานก็เหมือนกันนะคะ สะพายไหล่สะพายข้าง แล้วก็ถือตัวหูจับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ